ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวมุมอทุกทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะได้มาได้มารีวิวนะครับ ว่าวันนี้สบู่ตะวันเดือนอันนางแซงนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะผมผมจะเอาทำอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ คือมันมันจะทำให้กระฝ้านะครับผมเอาลงน้ำนิดนึงนะครับ มันเป็นฟองนะครับ เอามาลูบนะครับ เอามาลูบนะครับ เนี่ยเอามาลูบแบบนี้ นะครับผมผมมาอ่านดูนะครับ เอาง่ายก็คือมันมันติ่งเนื้อมัน กะมันมันมันหายออกจากใบหน้าผม แล้วก็เส้นเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ รอยตีนกามันก็ก็ลบออกมานะครับทุกท่านนั่นแหละลบมันลบออกมานะครับ นะครับลบมันลบออกมานะครับ แล้วกะที่คออะไรเนี่ยนะครับ มันมันก็ คือเป็นคนผิวขาวนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออ ใช้ถูกแต่ผมแรกๆผมก็ไม่รู้รู้เทคนิคนะ ไม่รู้เทคนิคว่าว่าต้องทำยังไงนะครับ ผมก็เอาอย่างเงี้ยเลย นะครับ มา เอ่อผมมันไม่รู้เทคนิคแต่พอดี มาได้ได้ฟังท่านพี่มงคลตะวันเดือนนะครับ ท่าน อ่าบอกว่าวันนี้ต้องต้องเอาแช่ไว้ไว้ไอเขาเรียกว่าอะไร คือมันมันไปไปบำรุงผิวนะครับเอาง่ายๆนะครับ มันก็ไป ทำให้ผิวชุ่มชื่นนะครับแรกๆมันก็จะรู้สึกอ่าแสบนิดนึงนะครับแสบนิดนึง อ่ามันมันไปทำปฏิกิริยานะครับ กับเซลล์ผิวของเรานะครับ เอาง่ายๆถ้าไม่แสบมันไม่ไม่ใช่สมุนไพรออกฤทธิ์นะนะครับสมุนไพรมันจะออกฤทธิ์ นะครับ มันทำให้ไม่กระบนใบหน้าเรานี่นะครับ บอกเลยว่าอ่า เรา จะขาวขึ้นนะครับขาวขึ้น นะครับ เนี่ย มันทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น คุณจะอ่าท่านจะเอาไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อเอาไปไอ้ ทาแขนทาหน้านะครับก็คือจุดด่างดำที่เป็นกระเป็น เป็นฝ้าแดดฝ้าอะไรอะไรนะครับ มันจะหายเลยนะครับเดี๋ยวผมผมจะทำแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับเพิ่งได้สูตรมาซึ่งทำมาสองสามวันนะครับเออมันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก่อนเนี่ยอาบน้ำแล้วก็คือรีบถูแล้วรีบอาบแล้วก็เสร็จนะครับ อ่าทีนี้มันสูตรมันเป็นฟองมากเลยนะครับ มันมันมันจะทำให้เรา ผิวเกลี้ยงขึ้นนะครับเกลี้ยงขึ้นแล้วก็ เนี่ยนะครับเออผมก็เลยมาสังเกตดูเออ แต่ก่อนไม่ค่อยสังเกตอะไรนะครับก็คือใช้ใช้เป็นเป็นเป็นแบบทั่วๆไป นะครับ แล้วก็ฟังพี่ตุนตาเล่าให้ฟังว่าผมน่ะยิงเนื้อพอหลุดออกจากออกจากหน้า ออกจากคอในไหล และตุ่มแล้วนะ จะเล่าให้ฟังนะโอ้ถึงว่าแกแกบอกว่าแกถูตัวนี้ของเขาดีจริงๆนะครับนั่นแหละ ผมทำแบบนี้เลยนะครับผมจะทำแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านก็เอาเอาไปมาร์กหน้า นานประมาณสิบหรือสิบยี่สิบนาทีก็แล้วแล้วแต่ให้ท่านทำปฏิกิริยานะครับบนใบหน้าเรา กะมันจะหายออกจากจากใบหน้าเรานะครับ เนี่ยผมจะทำแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ผมได้สูตรมาใหม่แล้วนะครับ มันมันมัน มันจะทำให้ให้เราผิวผิวพรรณดีขึ้นนะครับนะครับ ผมนึกว่าสบู่ต้องมันรีบเอาออกนะแต่ไม่ใช่ว่าเขาเขาวันนั้นฟัง ท่านมงคลรัตน์นะครับท่านบอกว่าเอาเอามาร์กไว้นานๆเลยใบหน้าเรานะครับ คุณไปทำกิจกรรมอะไร แรกๆมันจะออกแสบๆนิดนึงนะครับแต่มันมันทำปฏิกิริยากับใบหน้าที่เรา ใบหน้าเราเนาะเอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ทำให้ให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับท่านทำแบบนี้เอาไว้สักสามสิบนาทีหรือเป็นชั่วโมงก็ได้นะท่านท่านว่านะนะนะครับ นะครับ มันจะออกปฏิกิริยาเป็นแสบๆนิดนึงนะครับนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเราทำแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับ สบู่ตะวันเดือนนางแซงนะครับสูตรไหนก็ได้ท่านบอกว่าสูตรไหนก็ได้นะครับ นะครับผมก็ก็มาลองทำสองสามวันมันก็เออมันดีขึ้นมาจริงๆแต่ก่อนก็แบบว่าวิ่งผ่าเอาง่ายๆนะครับวิ่งผ่าไปเลยนะครับนั่นแหละนะครับท่านเราเอาเอามาทำลองดูมันผมดูนะครับอ่าเผื่อ ทุกท่านมีติ่งติ่งเนื้อนะครับกระฝ้ามันมันจะออกหายเนี่ยนะครับแรกๆแสบมากเลยแต่ตอนนี้ก็ก็ไม่แสบแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ทรมานนะครับนั่นแหละนะครับลองทำดูนะครับทุกท่านสู้ๆนะครับ ตะวันเดือนนางแซงนะครับตะวันเดือนนางแซงสูตรไหนก็ได้นะครับสูตรตะวันนมข้าวหรือสูตรตะวันเดือนนางแซงนะก็ได้หมดเลยนะครับ เอามามาร์กหน้านะครับ สำหรับต้นที่เป็นสิวก็ใช้ฟ้าทลายโจรนมข้าวนะครับปรับผิวนะครับให้นุ่มอ่อนกว่าวัย แล้วก็ไอ้ ตะวันตะวันเดือนนางแซงนะครับตะวันเดือนนางแซงก็ช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับเป็นฝ้าเป็นกาแดดไอ้ฝ้าแดดนะครับแล้วก็ติ่งเนื้อนะครับหลุดออกเลยนะครับตามที่ดาราเขาออกมารีวิว ผมก็เพิ่งรู้ว่าตัวนี้เขาดีมากเลยนะครับทุกท่านสู้ๆนะครับ